อันนี้คือหม้อที่หุงข้าวได้ไวใน สิบ นาทีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวที่เห็นอยู่ข้างๆของผมเนี่ยมันคือ Instant Pot นะครับ เป็นหม้ออัดแรงดันไฟฟ้านะที่ผมเพิ่งได้มาใหม่ๆ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอาหารอะไรเลยนะ ก็คือเพิ่งได้มาหมาดๆ แล้วก็จะเรียนรู้ไปกับคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนี่แหละ เป็นมือใหม่เหมือนกัน เคยมีหม้ออัดแรงดัน แต่ว่ามันเป็นแบบแมนนวล ไฟฟ้าเนี่ยก็คือต้องเสียบปลั๊กใช้ไฟ รุ่นนี้มีกำลังไฟ หนึ่งพัน วัตต์ แล้วก็สามารถใช้กับปลั๊กบ้านเราได้เลย มีฟังก์ชันในการทำอาหารเนี่ย สิบสี่ โปรแกรม ใช้งานง่ายนะครับ ใช้งานง่ายขนาด ห้าจุดหก ลิตร เพิ่งได้มาหมาดๆเลย เดี๋ยววันนี้จะลองมาหุงข้าวนะครับ ซึ่งหม้ออัดแรงดันเนี่ยคุณสมบัติของมันก็คือประหยัดไฟแล้วก็พลังงานเวลาด้วยนะนะครับ ก็คือประมาณสัก สาม เท่าหรือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนะครับ ที่มันจะสุกเร็วกว่าการทำอาหารโดยปกติ โดยเฉพาะเมนูต้มเมนูตุ๋น แต่ว่าหม้ออัดแรงดันไฟฟ้าเนี่ยเขาเพิ่มฟังก์ชันอื่นๆมาให้มันง่ายต่อการทำอาหารอย่างอื่น เช่นซุปสตูพวกถั่วเมล็ดธัญพืชที่มันแบบต้มนานๆเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรเงี้ยย่นระยะเวลาให้มันเหลือประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ อย่างหุงข้าวเนี่ยวันนี้จะเปิดเมนูแรกด้วยการหุงข้าวนะ จะดูว่ามันจะใช้เวลากี่นาทีนะครับ มา มาเริ่มกันเลย อ่ะ อันนี้ข้าวของผมนะครับ อันดับแรกให้ดูก่อนว่าข้าวเราเนี่ยเป็นข้าวชนิดไหนนะฮะ เป็นข้าวหอมมะลิ ข้าวเสาไห้ ข้าวกล้อง หรือว่าข้าวอะไร เพราะว่าข้าวเนี่ยกับระดับน้ำมันต้องสัมพันธ์กัน อย่างเช่น ข้าวหอมมะลิเนี่ยนะครับ ข้าวหอมมะลิใหม่กับข้าวหอมมะลิเก่ามันก็ใส่น้ำต่างกันนะอย่างข้าวหอมมะลิเก่าเนี่ยก็ใส่น้ำปกติ แต่ข้าวหอมมะลิใหม่เนี่ยควรจะลดน้ำนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันแฉะง่าย อันนี้เป็นข้าวหอมมะลิใหม่นะฮะ ผมจะใช้แก้วนี้ในการตวง ผมจะใช้ วันนี้ผมจะใช้ประมาณสองแก้ว ข้าวหอมมะลิใหม่เนี่ยจะใส่ข้าวหนึ่งถ้วยต่อน้ำหนึ่งถ้วยกับนิดนึงประมาณหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง หรือ หนึ่งจุดสอง ก็ได้ ก็คือเลยมาหน่อยเดียวแค่นั้นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาข้าวไปซาวเหมือนกับการหุงปกติเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวไป เอาไปซาวก่อน อ่ะ อันนี้หนึ่งถ้วยหนึ่งแก้วนะครับ สองแก้ว แล้วก็เปิดน้ำล้างนะครับ ปกติเลย ซาวข้าวก็คือการล้างฝุ่นละออง พวกเศษอะไรที่มันอาจจะติดข้าวอยู่นะครับ ล้างสักรอบสองรอบ อ่ะ เผื่อตอนสีข้าวมันมีฝุ่นมันมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นั่นก็คือการซาวข้าวเนาะ เสร็จแล้วผมก็จะเอาใส่กระชอนนี่เลยนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำที่มันเกินออกมาเนาะ มันจะหกไหมเนี่ย กระชอนก็เล็กจัง เดี๋ยวกันนะ อ่า เดี๋ยวเอาน้ำล้าง ให้น้ำมันมันหมาดก่อนก็ได้ครับประมาณนี้นะ แล้วก็เอาหม้อมานะครับ เสียบปลั๊ก นี่อันนี้ไฟเข้าแล้วอันแรกมันจะขึ้นออฟอย่างนี้ก่อนเปิดหม้อขึ้นมาเดี๋ยวลองฟังเสียงดีๆนะเวลาเปิดมันจะมีเสียงด้วย เห็นไหมได้ยินไหมอ่ะ นี่อันนี้คือหม้อสแตนเลสที่อยู่ด้านในนะครับนี่ อันนี้เวลาเราทำอาหารนะ เราอย่าให้เกินขีดนี้นะครับเพราะว่ามันต้องเว้นพื้นที่ว่างในการใช้แรงดันด้วยเดี๋ยวผมเอาข้าวมาใส่นะก็เอาข้าวมาใส่ลงไปเลย ของผมเนี่ยจะเป็นอัตราข้าวหนึ่งต่อน้ำ หนึ่งจุดสอง นะครับอันนี้เราก็ใส่น้ำไปหนึ่งแก้วก่อน แล้วก็ใส่ไปอีกนิดนึงเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นน้ำของแก้วที่สองนะครับ แล้วก็อีกหน่อยหนึ่งอ่าครบแล้วนะ อันนี้ ข้าวมันก็จะมันก็จะเลยข้าวมาประมาณนิดนึงนะครับ ประมาณนิดหน่อย อ่ะผมก็เกลี่ยข้าวให้มันสม่ำเสมอกันเรียบร้อยแล้วแล้วผมก็จะปิดฝานะครับ อ่ะ ตัวนี้มันจะต้องอยู่ในตำแหน่งซีลนะครับซีลก็คือว่าพร้อมที่จะทำอาหารเนาะถ้าอย่างเงี้ยมันเป็นการระบายอากาศอะไรเงี้ยครับอ่ะอยู่ในซีลนะสำหรับผมที่ไม่เคยใช้หม้ออัดแรงดันไฟฟ้าในการหุงข้าวมาก่อนผมก็จะกดตามที่เขาบอกก็เลยอันนี้คือ rice นะครับ อาร์ ไอ ซี อี เนี่ย rice ข้าวกด ปุ๊บนะครับในนี้เขาจะบอกว่าเขาใช้ low pressure นะครับผมอ่านผิด <laughs> low pressure อะไรเนี่ยแหละนะครับมันมี low กับมี high เนาะแล้วก็อันนี้ normal นะครับมันก็จะมันก็จะขึ้นไปออโต้เลยนะ เมื่อกี้กดไปเขาบอกว่าสิบสองนาทีใช่ไหมมันจะขึ้นมาออโต้แล้วก็ตรงเนี้ย keep warm นะครับเวลาหุงเสร็จแล้วเขาจะอุ่นให้เราสูงสุดสิบชั่วโมงนะครับแต่ว่าเวลาที่อุ่นเนี่ยมันปรับลดได้นะครับมันปรับลดได้อาจจะประมาณสัก อ่าเป็นนาทีจนถึงชั่วโมงไปนะครับเราอาจจะให้อุ่นแค่ประมาณสองชั่วโมงก็ได้ นะฮะอ่าอันนี้มัน keep warm นะที่จริงเอาออกได้นะถ้าไม่อยากให้มันอุ่นเอาออกได้กดออกได้นะครับอันนี้มัน auto auto เนี่ยหมายความว่าเครื่องเนี่ยมันกำลังมันกำลังทำความร้อนอยู่มันกำลังทำความร้อนให้มันมีไอพุ่งออกมาก่อนถึงจะนับถึงจะนับสิบสองนาทีที่เหลือนะเออคือตอนเนี้ยมันกำลังทำให้มันเดือดอะจนไอสลักข้างหลังเนี่ยเป็นอะไรนะเขาเรียกว่า อ่า safety อ่ะมันเด้งขึ้นมามันถึงจะเริ่มนับนะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่าถ้ามันเริ่มนับเมื่อไหร่เดี๋ยวบอกให้ดูสังเกตตรงนี้นะตรงนี้นะครับอันนี้คือเป็นคล้ายๆสลักนิรภัยถ้ามันลอยขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าในหม้อเนี่ยมีแรงดันสูงมากเราไม่สามารถเปิดหม้อได้นะครับตอนนี้เขากำลังเหมือนกับกำลังทำให้มันเดือดอยู่นะเพื่อให้สลักตัวนี้เด้งขึ้นมา นะครับ แล้วก็จะเริ่มทำการหุงข้าว ตอนนี้จะสังเกตว่าเริ่มมีไอน้ำพุ่งขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นปุ่มที่มันจะเด้งๆขึ้นมานี่ไหม แสดงว่าข้างในเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มแบบมีแรงดันละ อันนี้ผ่านไปประมาณห้านาทีนะ หลังจากที่กดปุ่มนะครับ อ่า เอาจริงๆมันน่าจะ มันน่าจะนับห้านาทีไปด้วยเนาะ อ่ะ เห็นไหม ถ้าปุ่มเนี่ยขึ้นแสดงว่ามันเป็น safety นะครับ ก็คือในเนี้ยมันมีความความดันสูงมาก ไม่ควรที่จะเปิดฝาหม้อนะครับ หรือว่ามันเปิดไม่ได้ก็ไม่รู้ ไม่น่าจะเปิดได้นะ เพราะว่าอันนี้มันมันขึ้นแล้วมันอันตรายนะครับ ถ้าเราไม่ได้ไปทำอะไรก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะ หลังจากแรงดันมันเด้งขึ้นเมื่อกี้แล้วนะครับ ก็จะได้ยินเสียงปี๊บหนึ่งครั้ง แล้วก็เริ่มนับนะครับ อันนี้คือ สิบสอง นาทีนะนะครับ นับถอยหลัง สิบสอง นาทีในการหุงข้าวนะครับ เดี๋ยวมามาดูนะ เดี๋ยวมาดูหลังจากหุงเสร็จ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียงเตือนหลังจาก หุงข้าวเสร็จแล้ว ตัว L เนี่ยก็คือเริ่มนะครับ เริ่มนับว่าเอออุ่นไปกี่นาที อุ่นไปกี่ชั่วโมงแล้วนะครับ ซึ่ง keep warm เนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้เขาอุ่นต่อไปเราก็เอาออกนะ ที่จริงตอนนี้ <coughs> มันมันหุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ผมจะเปิดหม้อดูก็ได้ แต่ว่าตรงข้างบนนะครับ สลักนิรภัยเนี่ยเขายังไม่เขายังไม่บุบลงไป แสดงว่าในหม้อเนี่ยมันยังมีแรงดันสูงอยู่นะ ถ้าหากว่าเราอยากเปิดเร็วๆนะครับ ให้เรากดปุ่มเนี่ยมาทางนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะมีน้ำพุ่งออกมา แต่ผมอยากให้เขาอะทำงานนะครับทำงานให้ให้ให้เสร็จแบบสมบูรณ์ก่อน ก็คือแบบว่าถ้าเราจะหุงข้าวแบบกดปุ่มเดียวเนี่ยนะครับ กระบวนการอะไรมันจะเป็นยังไงจะดูให้เสร็จเลยนะครับ ว่าเออไม่ต้องไปเร่งให้ไอน้ำมันออกหมดนะครับ อย่างนี้นะ จะรอให้มันเสร็จก่อนนะครับ อันนี้ สมมุติว่าหุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้คืออุ่นไปแล้วหนึ่งนาทีนะนะครับ เลขข้างหลังเนี่ยสองตัวเนี่ยคือนาที ข้างหน้านี่คือ ชั่วโมงนะครับ หลังจากข้าวสุกแล้วนะครับ ผ่านไปอีก สิบเอ็ด นาทีนะครับ ปุ่ม safety ด้านหลังนี้จึงยอมหุบลงนะครับ นั่นแสดงว่าเราสามารถเปิด ฝาหม้อได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกันนะ ว่าข้าวที่หุงด้วยหม้ออัดแรงดันเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะ เมื่อกี้มันดันขึ้นมานะครับ ตอนนี้มันพุบลงไปละนะครับ ถ้าเราเปิดอย่างเงี้ย มันก็ไม่มีไอออกหมดละนะครับ อย่างที่ผมบอกถ้าเราไม่อยากรอเนี่ยเป็นสิบนาที เราดันอันเนี้ยมาให้ไอมันพุ่งออกนะครับ นี่ หม้อเขาก็จะเปิดออกอย่างง่ายดายนะ นี่คือข้าวที่ หุงด้วยหม้ออัดแรงดันนะ เดี๋ยวขอดูก่อน ของผมมันเป็นข้าวหอมมะลิใหม่นะครับ เนี่ยมันอาจจะใส่น้ำไปเยอะนิดนึง ออกแฉะๆหน่อยๆ แต่ก็ แต่ก็คล้ายๆกับหม้อหุงข้าวเลยนะ ก้นหม้อไม่ติดนะครับ นี่นะครับ ไม่ติดก้นหม้อนะ นี่นะครับ ก็ยังเม็ดสวยอยู่นะ นี่ เอาจริงๆก็ใช้เวลาประมาณสักสิบสองนาทีนั่นแหละสิบสอง บวกอีกห้าก็ ไปเท่าไหร่สิบเจ็ดนาทีเนาะ อ่ะ อันเนี้ยถ้าเราไม่ไปทำอะไรกับเขาเขาก็จะอุ่นให้เราอย่างเงี้ยแหละนะครับถ้าเราไม่อยากให้อุ่นก็ cancel เนี่ยไม่ต้องอุ่นละนะครับข้าวที่ได้เนี่ย สุกแน่ๆไม่มีแข็งไม่มีอะไรข้างในแน่นอนนะครับคือสุกเพราะมันใช้แรงดันสูงมาก นะครับ สูงกว่าหม้อหุงข้าวปกตินะลักษณะ มันจะออกไปทาง เหนียวๆหน่อยคล้ายๆข้าวเหนียวอะนะเนี่ย แต่ว่าอาจจะเป็นข้าวใหม่ก็ได้มันเลยแบบข้าวใหม่ต้นฤดูมันเลยแบบดูแบบ นิ่มกว่าข้าวเก่าเนาะเดี๋ยววันหลังผมจะลองข้าวเก่าอืมสรุปแล้วถ้าเราไม่รอให้ไอ้ตัวนี้มันเด้งเนี่ยเราจะใช้เวลาหุงข้าวด้วยหม้ออัดแรงดันเนี่ยประมาณสิบสองบวกห้าก็เป็นประมาณสิบเจ็ดนาทีซึ่งก็ถือว่าเร็วกว่าหม้อหุงข้าวปกตินะครับแต่เขาบอกว่ามันมีสูตรที่เร็วกว่านั้นใช้เวลาประมาณสี่นาทีนะครับเดี๋ยวครั้งหน้านะถ้าใครติดตามผมจะลองหุงข้าวด้วยหม้อตัวนี้ใช้เวลาสี่นาทีดูซิมันจะมันจะทำได้จริงหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวยังมีเมนูที่จะทำกับหม้อเนี่ยหม้ออัดแรงดันตัวนี้อีกเยอะนะครับมีเมนูเยอะเลยหม้อทอดก็ไม่ได้ลืมนะคือมันมีอุปกรณ์ที่มาให้เล่นเยอะนะฮะแล้วก็ทำกับพุงกับข้าวก็ทำเรื่อยๆนะแถมของที่ เข้ามาในบ้านมารีวิวเนี่ยก็มาเรื่อยๆอ่ะนะครับสลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะก็ วันหลังก็จะได้เห็นเมนูนี่แหละขามุงขาหมู มีกงมีไก่แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับอืม โอเค